กลับเข้าสู่คุณพระช่วยตอนพิเศษที่ชวนย้อนวัยในยุคเทปคิดถึงสามโทนช่วงนี้ยังมีเรื่องราวสนุกๆอะไรให้หายคิดถึงกันอีกไปสดับรับชมพร้อมกันได้เลยครับ
ความโด่งดังสมัยนั้นถือว่าเป็นไงครับพี่ในสมัยเป็นคาสเซ็ต
ก็ตอนนั้นใครได้ล้านตลับเนาะบุ๋มบิ๋มเนาะ
ร้านตลับถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูง
อันนั้นอยู่ในชุดไหน
เจ้าภาพจงเจริญเลย
โอ้โห
เจ้าภาพจงเจริญเลย
นี่ที่บอกเป็นเพลงมงคลไง
เพลงมงคล
เพลงมงคลไงคือมันร้องได้ทุกงาน และงานไหนก็อยากฟังเพลงนี้
ครับ
อ่ะเนื่องด้วยโอ้โหล้านตลับแน่นอนทัวร์คอนเสิร์ตยาวเลย ห่างลูกห่างเมียกัน ใช่ป่ะ
เข้าเรื่องนี้เหรอ เข้าเรื่องนี้แล้ว
พอพูดเรื่องนี้มีรอยยิ้มกันหมด
ตอนนั้นเราโสดนี่
โสดกันผมหลังสามโทน36ผมถึงได้มาแต่งงาน
เดี๋ยวตอนนั้นโสดใช่ไหม
ผมโสดครับ
โอ้โหละเลงกันเลยอย่างนั้น ต้องใช้คำว่าละเลงกันเลยอย่างนั้นเอาถ้าอย่างนี้คุยสบายเลยไม่เกี่ยวลูกเมียแล้ว
สมัยนั้นยังไม่ได้มีครอบครัวกันเหรอพี่
ครับ
ไม่ผิด
ตอนนั้นไม่คิดเรื่องนี้นะก็เอาพูดตรงๆก็จะมีมาบ้างแต่ก็เป็นอย่างอื่นเป็นอะไรไปมันไม่ใช่เป็นอย่างเงี้ย
มันก็ต้องมีมาบ้างแหละ
ก็มีมาบ้าง
ก็มองกันเองอยู่ก็นอนห้องเดียวกันไง
ไม่เอาไม่ออกตลกสิเอาจริง
จะเอาให้ได้นะ
จะรู้ให้ได้
จะเอาแบบสำเนียงสุโขทัยจะเอาให้ได้นะเราเนี่ยนะ
ใครเจ้าชู้พี่ถามจริงใครเจ้าชู้เพราะสามคนสามสไตล์
ครับ
พี่ธงย้อนกลับไปเขามีเขาหล่อนะแล้วเขาดาราหนังอ่ะ
ตลกขี้เล่น
ไม่รู้ว่าใครเจ้าชู้จริงๆผมไม่เป็นคนลุกผมจะชอบแอบดูแอบชอบ
อยู่หัวเตียง
ฮะ
แฟนคลับเขาจะมีอายุหน่อย
ผมเนี่ยจริงๆเท่งคนมาหาผมนี่นะหนึ่งโดยมากจะเป็น
แม่ไม้
ครอบครัว
เป็นแม่ไม้เป็นครอบครัว
ไม่เรื่องมาก
หนึ่งมาชวน
ก็ถาม
ให้ได้นะ
อันนี้เรื่องจริงหนึ่ง
ครับพี่
ชอบชวนไปทำบุญ แล้วพอทำบุญเสร็จปุ๊บสักครั้งสองครั้งเริ่มถามขายที่ ใครชอบเอาที่มาให้ขายช่วยหน่อยอะไรเงี้ย
อันนี้แฟนคลับสามโทนประมาณนี้
สามโทนประมาณนี้
ไม่ของพี่ธงเขา
ของผมจะ
พี่หนอมอ่ะ
ผมก็ครอบครัวเหมือนกันครับเป็นประเภทครอบครัวมาทั้งลูกทั้ง
ใช่ใช่
ผัวทั้งเมียมากันครอบครัวทักทายผมมากจะเป็นคนต่างจังหวัด
สามโทนเนี่ยไม่มีใครกรี๊ดเหมือนเท่งเหมือนใครไปแบบนี้นะไม่มีเลย คือพอไปถึงปุ๊บเนี่ยเหมือนญาติอ่ะ
พบกับสามโทน
เหมือนญาติกันเหมือนรู้จักกันเหมือนคือจะมาทักก็มันก็ไม่ใช่วัยรุ่นอะไรเงี้ยเท่งนึกออกไหมเหมือนพี่เป้าอ่ะอย่างนั้นอ่ะพี่เป้าสายันอ่ะก็คือไม่กรี๊ดแล้วอ่ะแต่ว่ามันคุ้นเคยกันมัน
มีอยู่
อะไรอย่างเงี้ย
มีอยู่ครั้งหนึ่งนะแฟนคลับเขานะ เขาร้องเพลงน้ำตาฟ้าอยู่หน้าเวทีเขาใส่กางเกงยีน แฟนคลับเขาก็จะมายืนพี่โตเศร้าเพลงซึ้ง
เอาเพลงซึ้ง
อกหักมาพี่โต ดึง ดึงเกง
เรียกพี่ธง ไอ้เตี้ย
เมาเลยไอ้เตี้ยเลย
ไอ้เตี้ยก่อนแล้วก็ดึงกางเกงเมื่อก่อนชอบใส่กางเกงยีนแบบสมัยเนี้ยนะปะปะขาดขาดนะดึงสักขาดถึงนี่เลย
รอจบเพลงพอดีจบเพลงพอดีเหลือขาข้างเดียวเกงขาข้างเดียวอันนี้
ตัดภาพไปสหอนะแทนที่มันจะมาช่วยผมสหอยืนขำยืนขำ
แฟนคลับพี่บุ๋มบิ๋ม
เพลงเศร้านะ
แฟนคลับผม สวยครับสวยนางงาม
เอาจริงนะ
โอ้โห นี่โอ้สุดยอด
ญี่ปุ่น
กูญี่ปุ่นด้วย
ไปญี่ปุ่นนี่ญี่ปุ่นจ้าง1 เดือนนะ
สามโทนฮะ
1 เดือน3โทนไปเล่นที่ญี่ปุ่น1 เดือน8 เมืองนี่ขวัญใจชาวญี่ปุ่นเลยเพราะผู้หญิงญี่ปุ่นเขาจะชอบแบบ ล่ำๆดำๆ
แปลกๆด้วยเพราะว่าเขาใส่ชุดแล้วก็เหมือนฤาษีอ่ะไปอ่ะเหมือนฤาษีด้วย
เข้าทาง
เป็นไงพี่ต่างกับไทยไหม กระแสเสียงกงเสียงกรี๊ดต่างกับไทยไหม
อโนไอ้เท่งเป็นไรเนี่ยครับ
เขาชื่นชมเขาชื่นชมครับเขาชื่นชม
นี่มันเลยเดือนมาหลายเดือนนะ12เนี่ยเดือน12เนี่ยเท่ง
เราไปญี่ปุ่นอ่ะ
ครับ
ที่เขาชื่นชมเราเอาผ้าขาวม้าไปแจกเขาโอ้เราขนผ้าขาวม้าไปเต็มเลย
เพราะว่าบ้านเขาไม่มี
ใช่บ้านเขาไม่มี
คือเราก็ไม่รู้ว่าเราดังยังไงเนาะแต่เราก็ทำหน้าที่เราให้เต็มที่ถ้าในประเทศไทยก็จะเป็น ต่างจังหวัด
ครับ
ในตัวเมืองก่อนจากตัวเมืองก็เข้าอำเภอจากอำเภอก็ไปเป็นงานบุคคลเป็นงานอีเวนต์งานจ้างงานส่วนตัวในกรุงเทพก็จะเป็นงานอีเวนต์แล้วก็ไปยุโรปเนาะไปยุโรปแล้วก็ไปญี่ปุ่นเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ไปโชว์
ไปยุโรปก็จะไปถูกเขาจับครับ
ทำไมครับพี่
เขานึกว่าเราหนีเข้าประเทศเขาครับ
พี่คนเดียวหรือทั้งวงพี่
ทั้งบุคลิก
ทั้งวงเลยฮะ
ทั้งวง
เหรอ
บุคลิกหน้าตาน่า
กว่าจะคุยกับเขารู้เรื่อง
ที่รู้สึกที่เยอรมันเนาะ
ที่เยอรมัน
แฮนโนเวอร์
ครับ
เอาพี่เนื่องด้วยเป็นวงบอยแบนด์
ครับ
ยุคก่อนเขาจะมีท่าตรงท่าเต้นกัน
ครับ
มีไหมสามโทน
คนนี้เลยครับคนนี้เลย
ท่าตรงท่าเต้น
ก็จะมีค่าท่าดอกตะกร้อผม
ตะกร้อ
มันยังไงไงขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
แค่นี้แหละ
คิดเงินให้ได้เกิน
ตอนนี้ไม่ไหว
วงบอยแบนด์พี่เต้น นี่เหรอ
เท่งตอนนี้พี่อายุเท่าไหร่ให้ทายเนี่ย ไอ้น้องอายุเท่าไหร่ น้องนี่ใกล้อาจารย์แล้วนะ
จะ60แล้ว
จะ60แล้วอ่ะ
โอ้โห
60แล้ว
พี่ธงอ่ะ
กินผักสะเดาทุกวันนะมันอ่ะ
เกี่ยวอะไร
ผม57
นี่เกี่ยวอะไรผักสะเดาเกี่ยวอะไร
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันขมขมมันกินขมขม
ต้องการอะไร พี่ไม่กินขมขม บอลใครก็ได้
มันไม่กินอะไรอย่างงี้ไง
อ๋อเหรอกินพืชกินผัก
กินผัก
พี่บุ๋ม
ครับ
พี่บุ๋ม
ผมอายุน้อย
น้อยสุด
38
สมัยนั้นก็ยังเป็นยุคกึ่ง คาสเซ็ตแล้วก็มาซีดีพี่
มีซีดีนะแต่หลังมีซีดี มีซีดี
แรกสุดเลย
กี่อัลบั้มพี่กี่อัลบั้ม ของสามโทน
ถึงจะ 5 6 อัลบั้ม
โหเยอะเยอะเหมือนกันนะ 5-6 อัลบั้มอ่ะ
ใช่
โอ้แล้วทัวร์คอนเสิร์ตกันหลายปีเลยนะ
หลายปีอ่ะ
จากการนั้นชีวิตเราก็พลิก
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนครับเปลี่ยนมา
จากคนดีหรือเสียคนเลย
ดีนะครับดีขึ้น เป็นมงคล
เออ
อือฮึ
ร้องเพลงเป็นมงคลเราก็ได้มงคลกลับมาชีวิตเราก็มีมงคลจนอยู่ได้ถึงทุกวันนี้นะครับ30
เออ